สวัสดีครับผมพี่น้องปองปาย FC เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้รีวิวในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงเป็นตู้รุ่น 18 นิ้วนะครับเทอร์โบนะครับเทอร์โบ 18 นิ้ว นะครับเทอร์โบ 18 นิ้ว นะครับ ไม้อัดอย่างดีนะครับ ตะแกรงหน้า ปั๊มอย่างดีนะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างดีฟิลเตอร์ด้วยนะครับนี่นะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างดีฟิลเตอร์นะครับเทอร์โบนะครับ 18 นิ้ว นะครับ มีมุมกัน นะครับใส่ กันถลอกกันมุมกันแตกนะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วเทอร์โบมีทั้งหมด 8 ใบนะครับ พร้อมใช้งานดอกลำโพงนะครับ พร้อมดอกลำโพงด้านหลังนะครับ เป็น Speakon นะครับ นะครับด้านหลังเป็น Speakon นะครับ พาขึ้นไปดูดอกลำโพงนะครับ ข้างบนใส่ดอกลำโพงข้างบนนะครับ ฝาบนครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ ทั้งหมด 8 ดอกนะครับนี่ครับเป็นดอก P Audio นะครับ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น Challenger 1,200 วัตต์นะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับไม้ยังขาวๆนะครับ ไม้ยังขาวๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานใช้ ในผับนะครับ ไม่ได้ตากแดดตากฝนนะครับ ใช้อยู่ในผับนะครับนี่ครับดอกลำโพงนะครับ เป็น Challenger 1,200 วัตต์นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเลยดอกเดียวกันหมดนะครับ มีทั้งหมด 8 ใบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ 18 นิ้วนะครับเทอร์โบนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ